สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะทุกคนกับช่องเจนนี่อีอ้วนนะคะ มื้อนี้เจนพามากินเกาเหลากุ้งแซลมอน กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องค่ะ ราดน้ำปลาร้าลงไปนะคะ ตำเองเด้อ ผักก็จะมีแรดิชนะคะ เบบี้แครอทนะคะ มีส่ำนี้ล่ะ กับมีเส้นข้าวปุ้นอยู่ข้างๆ เนาะ บ่ได้กินโดนพี่น้อง มาค่ะ อร่อยมาก แซ่บ ตอนบักหุ่งสิหั่นเป็นอัน ตอนคือยายเพิงเด้อพี่น้อง ก็จะมีกระเทียมโทนด้วย อร่อย นัว ขนมจีนหยุมลงไปในน้ำปลาร้า แซลมอนคำโตๆ เลยค่ะ ชมแซลมอน คำเอฟๆ พี่น้อง อร่อย เข้ากัน มีสะตอมาก่อน มะเขือเทศ แซ่บ ทุกคนดูกุ้ง กุ้งตัวใหญ่มาก ผ้าตะหลังซื่อๆ ดูมันกุ้งค่ะ เปิดพี่น้อง เลิศเลิศ แซ่บ ไม่มีที่ติจริงๆ ราดน้ำปลาร้านัวๆ ลงไป น้ำปลาแดกแซ่บอีหลีพี่น้อง ปลากุ้ง อื้อหือ ล้นปากล้นคำ สองชิ้นฉ่ำๆ ใส่วาซาบิพร้อม <laughs> ตวยวาซาบิพร้อมจักหน่อย สองชิ้นฉ่ำๆ ไปเลยจ้า โอ้ย แซ่บ วาซาบิเหี่ย เข้าปากได้บ่ แรดิช แซ่บ อร่อย มะเขือเทศ เลิศ บ่ฮู้ว่าสิกินหยังก่อนดี เลิศไปเบิด เลิศซะทุกอย่าง แซลมอนคำโตๆ ค่ะ พันขนมจีน ราดน้ำปลาแดกนัวๆ ลงไป หอยแครงทน เลิศแฮง ข้อยนี่มักวาซาบิเนาะ เป็นคนมักกินวาซาบิแซลมอน ลงโต เลิศ แอบขืนดัง มะเขือเทศหวานมาก จริงๆ โอ้ แซ่บ แถวดี <laughs> กินนำกันค่ะทุกคน หลังจากห่างหายไปโดนเจ้า หลังจากห่างหายไปนาน นานมาก กลับมาพากินคือเก่า ข้อยนี่มักน้องม่อนนะ สองชิ้นไปเลย ฟาดเรียบจุกๆ ราดน้ำปลาแดกนัวๆ ตำพริกแห้งแล้วมันก็แซ่บพี่น้อง มา อร่อยมาก บักเขือเทศ แซ่บ กุ้งก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จนเป็นตาย้าน มันกุ้ง ฉ่ำๆ มัน มันแฮง มันตัวใหญ่แล้วตัวเด้งมากทุกคน เพราะว่าเอาไปน็อกน้ำแข็งไหมคะ ล้างน้ำโซดาแล้วก็ไปน็อกน้ำแข็ง โอ้ย ตัวตัวเลย สองตัวคงไม่หมดปากหรอกนะ น้องม่อน นัวแฮง คนมักตำเนาะ กินได้ทุกวันค่ะ กินได้ซุมื้อ สะตอ อ่อนๆ ข้อยมักแซลมอนพี่น้อง แต่ว่ากุ้งมันตัวใหญ่ ทำให้แบบชวนกินจั่งซี้นะ เลิศ อร่อย แซ่บ แต่ว่ากินผู้เดียว ถามว่าไง กระเทียมโทนหวานมาก กินบ่เบิดซ้ำ อิ่มก่อน เอาละค่ะทุกคนค่ะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้ากินบ่สุภาพ กินมูมาม ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะ ในการหวนกลับมา ใส่กุ้งหลายโพดพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ